ทางด้านของ เอ เอฟ ซี นะครับเลือกไทยให้เป็นหนึ่งใน แปด ชาติเจ้าภาพรอบคัดเลือกฟุตซอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบหก ลุ้นตั๋วชิงแชมป์ที่อินโดนีเซียครับ สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี นะครับได้ประกาศให้ประเทศไทยครับเป็นหนึ่งใน แปด ชาติที่ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรอบคัดเลือกศึก เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบหก โดยจะมีการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ นอกจากไทยแล้วยังมี เจ็ด ชาติครับที่ได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ ก็มีคีร์กิสถาน จีน มาเลเซีย เมียนมา ซาอุดิอาระเบีย คูเวต และก็ทาจิกิสถาน ซึ่งการแข่งขันในรอบนี้ครับ เป้าหมายก็เพื่อคัดเลือกทีมเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ สำหรับพิธีจับสลากแบ่งสายจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่สำนักงานใหญ่ เอ เอฟ ซี กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ในช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกาครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็จะแบ่งเป็น หก กลุ่มกลุ่มละ สี่ ทีม และก็มี สอง กลุ่มกลุ่มละ สาม ทีม การแบ่งโถจับสลากจะอ้างอิงจากอันดับฟีฟ่าฟุตซอลแรงกิ้งล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ เมษายนโดยรูปแบบการแข่งขันก็จะคัดเอาแชมป์กลุ่มทั้ง แปด กลุ่มครับ รองแชมป์กลุ่มที่ดีที่สุดอีก เจ็ด ทีม รวมเป็น สิบห้า ทีมครับ ได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ร่วมกับอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นเจ้าภาพและได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปแบบอัตโนมัติครับ